ช่วยเจซี่จัดเรียงขนม โดยเลือกสีขนมจานสุดท้ายให้ถูกต้องตามการเรียงลำดับสีด้วยครับ ข้อ 1 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจังเลย ข้อ 2 คลิกที่ขวดสีสิครับ ถูกต้องครับ ข้อ 3 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจริงๆเลย ข้อ 4 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจริงๆเลย ข้อ 5 คลิกที่ขวดสีสิครับ ถูกต้องครับ ข้อ 6 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจังเลย ข้อ 7 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจริงๆเลย ข้อ 8 คลิกที่ขวดสีสิครับ อัจฉริยะจริงๆเลย ข้อ 9 คลิกที่ขวดสีสิครับ เก่งจังเลย ข้อ 10 คลิกที่ขวดสีสิครับ ถูกต้องครับ